รถยนต์คันโปรดของเอ็มเหรอคะ ถ้าเกิดว่าเอ็มไม่ตอบว่า Atto 3 ก็คงแปลกนะคะ แต่ว่าจริงๆ ยังไงอยากเชิญให้มาลองขับกันค่ะ เอ็มชอบ Atto 3 เพราะว่าเกาะถนนดีนะคะ มีฟีเจอร์หนึ่งที่เอ็มชอบมากก็คือเปิดปิด auto ได้เวลาขับในกรุงเทพเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดี เพราะว่าทุกคนจะรู้บางทีเราเหยียบเบรกปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องเหยียบเบรกค้างถ้าเหรอไม่ก็ปลดเข้าเกียร์ N ตัวนี้เนี่ยมันไม่จำเป็นนะคะ ถ้าขับในรถคือปลดปุ๊บถ้าเกิดเราเบรกปุ๊บเนี่ยมันก็อยู่เฉยๆเลย แล้วก็ถ้าจะไปก็ค่อยเหยียบ accelerate อีกทีหนึ่งค่ะ ซึ่งตัวนี้เอ็มใช้เวลาเอ็มขับใน city แต่ว่าก็จะปิดเวลาไปทางไกลนะคะ ก็ยังไงก็ลองขับกันดูนะคะ คือจริง ๆ แล้วเอ็มเป็นคนชอบ Mustang มากเลย แต่ว่าคือตอนนี้ความฝันของเอ็มคือจริงๆเอ็มอยากได้ Mustang ปี 1971 นะคะ แล้วก็จริง ๆ แล้วอยากจะ turn มันให้ engine เป็น EV เพราะฉะนั้นเนี่ยรอก่อนสักพักหนึ่งพอมันมี conversion ที่แบบดีอย่างเงี้ยค่ะเอ็มก็คงที่จะรถในฝันของเอ็มก็คือ Mustang แต่เป็น Mustang ที่ turn เป็น EV แล้วค่ะ จริงๆก็ยังไงเราก็รู้นะเมืองไทยเราก็ขับรถไม่ค่อยยังไงนะ respect จราจรกันเท่าไหร่ก็ยังไงก็ขับกันอย่างระวังละกันนะคะ แล้วก็ยังไงเนี่ยบนถนนเนี่ยว่าเวลาขับทางไกลกลางคืนก็ฝากดูกันนิดนึงละกันเพราะว่าเอ็มเป็นคนขับทางไกลค่อนข้างบ่อยนะคะ ก็ขับกันอย่างระมัดระวังละกันค่ะขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ การขับรถทางไกลนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นเอ็มเนี่ยเอ็มจะกินกาแฟ แต่จะกินกาแฟไม่เยอะเกิน การกินกาแฟเยอะเกินเนี่ยบางทีเอ็มว่ามันทำให้ใจเราเต้นเร็วเนอะเราก็จะแบบเหมือนบางทีเบรกกระฉุกระหุกนิดนึงค่ะ แล้วก็นอนให้พอนะคะ ขับรถกันให้ safe ค่ะ ขอบคุณค่ะ